สวัสดีครับ ตอนนี้เขตอยู่ที่งาน XX Fair 2022 นะครับ บูธที่อยู่ตรงนี้นะครับ คือบูธของลุงแดงมาสเตอร์เชฟ 5 นะครับผม นี่วันนี้ลุงแดงทำอะไรให้กับเรานักท่องเที่ยวได้มา จับจ่ายใช้สอยครับวันนี้ <laughs> นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ คือก็ใช้ของภูมิปัญญาพื้นบ้านผักพื้นบ้านนะฮะ มายกระดับนะครับผม และนี่นะฮะเชฟนุ้ยนะฮะวันนี้มาเป็นผู้ช่วยนะครับผมจากมาสเตอร์เชฟ 3นะครับผม รับจ้างนะครับผม นี่นะฮะลุงแดงแล้วก็ ลุงมืออีกท่านหนึ่งนะครับผมกำลังทอด อันนี้ทอดอะไรอยู่ครับผม ทอดปลาแบบปลาแดดเดียวนะครับผมนี่ ติดตามผลงานลุงแดงได้นะครับผมในเพจลุงแดงพริกแกงไทยนะครับผมนี่ตามเข้ามา คุณสังเกตผ้ากันเปื้อนนี้ไหมครับผ้ากันเปื้อนนี้เขตเนี่ยทำให้กับลุงแดงเองนะครับผมตอนที่เขตเนี่ยได้โพสต์ในรูปของผู้เข้าแข่งขันมาสเตอร์เชฟ 5ในรูปแบบ เป็นภาพ การ์ตูนไม่ใช่เชิงการ์ตูนหรอกเป็นภาพที่แบบว่าเคยเป็นไวรัลอยู่นะครับผมใน โลกออนไลน์ครับผมเมื่อตอนระหว่างการแข่งขันมาสเตอร์เชฟ 5เนาะเขตทำให้เลยถึงขั้นลุงแดง ให้คนที่ ทำผ้ากันเปื้อนเนี่ย สลักออกมาโอ้โห นี่คือความภูมิใจที่เขตนะครับผมมีต่อ FC คนนี้มีต่อผู้เข้าแข่งขันนะครับผมนี่ลุงแดงยังยิ้มได้ตลอดเลย อายุขึ้นหลัก6แล้ว ตอนนี้คือหลังกันตอนนี้คือก็เสียแล้วนะครับผม
ตัวอายุหลัก60นี่ไม่น่าจะ
หลัก 6x ครับผม 6x พอหลายคนคงจะรู้กันดีนะครับว่าลุงแดงเพิ่ง 6x นะครับผมไม่ต้องมาอีนะครับผม ไม่ต้องมาใบ้หวยนะฮะไม่ต้องมาถามนะครับว่าเลขงวดนี้ออกอะไรนะฮะไม่ต้องนะฮะ อันนี้แค่บอกเกริ่นเฉยๆนะครับผมนี่ ลุงแดงพริกแกงไทย XXX Fair นะครับผมนี่ ตอนนี้ขอตัวให้ หลีกทางให้ลุงแดงกับเชฟนุ้ยแล้วก็ผู้ช่วยอีกท่านนะครับผม ได้ทำการแบบว่า รังสรรค์เมนูให้เสร็จสรรพก่อนนะครับผมงานมีถึง2 ตุลานะครับผมเจอกันเยอะๆนะครับที่ศูนย์สิริกิติ์ขอบคุณทุกการติดตามครับ